สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ หิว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 อีกแล้ว
อืม
นี่มาแล้ว วันนี้เราก็กะเพรา
อืม
อาหารง่ายๆ นี่เพราะว่าเรามีเวลาเราต้องรีบไปทำที่เราเนาะ
ใช่ รู้ไหมหายไปไหนมาเงยหน้าขึ้นมาที่จะบอก
อืมวันนี้เราไปไหนมา
เราไม่เป็นคนเถื่อนแล้วเราจะมีทะเบียนบ้านของตัวเองแล้ว
บ้านเลขที่
เออบ้านเลขที่นั่นแหละ
เราไปขอบ้านเลขที่แล้ว
ขอบ้านเลขที่แล้วแต่ยังไม่บอกใกล้หวยออกแล้วที่บอกอืม
อืม อืมเดี๋ยวติดตาม
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
อืม
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
อืม แล้วเราก็ไปเทศ
ต้มยำ
เราไปเทศบาล ไปขออนุญาตเอาบ้านเข้าเนาะ เพราะเราเป็นคน
ไม่ต้องบอกบอกไปขอบ้านเลขที่แค่นั้นจบ
อืมจบ
เดี๋ยวเราฟังข่าวดี
บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว
มากินข้าวกันเนี่ย
อืม
นะ
หิวแทงข้าวเที่ยงข้าวเช้าก็คือเดิม
ถ้าเข้า แมนถ้าเข้าร้านอาหารเนี่ยถ้านึกอะไรไม่ออกก็ต้องเป็น
กะเพราเขาเรียกอาหารสิ้นคิด
กะเพรา อืม ผัดกะเพรา
นึกอะไรไม่ออกก็ผัดกะเพรา เขาเรียกอาหารสิ้นคิด จะผัดกะเพรา
อันนั้นอะไรอ่ะ
ตับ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 
ตับผัดอะไร
กะเพรา
น่ะ
อืม
กะเพราคือกัน
อืม อ่ะก็ยังเป็นตับ
อืม
อืม
อ่ะ
มากินให้ดู
มามามากินข้าวกัน
เช้าก็กินวันก็กินเย็นก็กิน
ไม่มีข้าวเที่ยงข้าวเช้าเด้
อืม
สองข้าวรวมกันเลย
ของข้าว ก็ถามถามคนแถวนี้พี่อาหารพื้นบ้านแถวนี้เขากินอะไรกัน
ตอนไหนตอนเช้าเหรอ
เออ
ตอนเช้าเขากินอะไรกันตอนเช้า
ไม่ไม่ไม่กับข้าวพื้นบ้านนะนะ
ก็มีปนมีออมอย่างนี้แหละ
อืมคือกัน ร้านเก่าร้านเดิม เอฟ ซี ร้าน นู่นเนี่ยให้พี่จะสวยไหม ร้าน ย่าตี พี่เขาเข้าไปคอมเมนต์ในช่องหนูด้วยไอ้เมื่อวาน
บอก
ไอ้มัดไทยเอาไหม
จ้าเอาเอาจ้าเอาจ้า
ตัดกี่ชิ้นดี
เอามาชิ้นหนึ่งก่อนแล้วก็ที่เหลือเอาไปสี่ชิ้น เป็นทั้งหมดห้าชิ้น อืมเราจะกินตูดไก่ มันไม่ตูดไก่
มามากินข้าวกัน
ไม่หิวอ่ะ อืม
อืม นะ นี่กินเยอะๆมาเนี่ย
อืม ว่าว่าข้าวนะธรรมชาติ
ใช่ไหม
อืม มา
อืมเนาะ
มามากินข้าวกินข้าว หิวหายเลย หิวแรงหิวแรง
อ่า
เดี๋ยวจะไปลุยแดดต่อ
เดี๋ยวลุยแดดต่อขอบคุณครับ
อืมแดดเปรี้ยงเลย นี่คือ ตูดไก่ อืมชอบกินมากคือ ตูดมัน
อืม
มีตูดมีตีนมีน่อง แต่ตีนจะใช่ยาก อืม อืม อืม
เช้าเที่ยงรวมกันมื้อเดียวกันเหรอ
อืมเผลอๆเย็นไม่ต้องกินนะ
นี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปดูที่
เราจะไปถ่ายคลิปในที่ให้เพราะว่าเราเพิ่งกลับจากในเมืองให้พี่เพชรถ่ายในเมืองพี่เพชรห่วงรถ
อืม อ่ะปิดคลิปให้หน่อยแล้ว ข้าวกัน
กินข้าวก่อนเนอะเดี๋ยวเจอกันที่ที่ขออนุญาตบ๊ายบาย
กินข้าวกันบ้าง
บ๊ายบาย